พี่น้องนักเรียนครับเราเข้าถึงใจทุกคนกว่าใคร การบ้านรายงานก็มีต้องทำให้ไว ส่งเมลสบายฉับไว ส่งงานทันใจมาเป็นชาว H ก็ได้ใช้ Gmail ไม่อั้นไปเลย คุณครูอาจารย์ครับเราเข้าถึงใจทุกคนกว่าใคร ต้องตรวจรายงานเช็คการบ้านต้องทันสมัย บน Facebook จะสอน จะแชร์ก็เร็วถูกใจมาเป็นชาว H ก็ได้ไลน์ Facebook My Life ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้น มาเป็นชาว H มีความสุขสบายสบาย มาเป็นชาว H ชีวิตเร็วและแรงถึงใจ เราเข้าถึงใจครูนักเรียนนักศึกษา แค่โชว์บัตรก็ได้แพ็กเกจ iSmart พิเศษ 199 บาท หรือซื้อเครื่องพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ รับโบนัสสูงสุดเท่าค่าเครื่อง พร้อมใช้ My Life Line Facebook Gmail ไม่อั้น ที่ True Shop ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ชีวิตดีเกินใครเรารัก True Move H.